สวัสดีค่ะทุกคน นี่เป็นเห็ดปลวกนะคะป้าแมงไปเก็บมาเมื่อเช้าเนี้ย ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย ยังไม่ได้เหลาขาเห็ดเลยนะคะ เดี๋ยวป้าแมงจะเหลาขาเห็ดค่ะ เนี่ย โชคดีนะป้าแมงเข้าสวนนะคะ วันนี้คิดว่ามันจะไม่ออกแล้วนะคะ เข้าสวนไปเจอหมู่หมู่เดียวนะเนี่ย หมู่เดียวเห็นไหม ดู ในสวนของตัวเองค่ะ สวนนานะคะ นี่ป้าแมงกำลังจะเหลาขาเห็ดนะคะ ทุกคน ก็มารีวิว <laughs> เห็ดสวยๆให้ได้ชมนะนะ เห็นไหมคะ ดู ดูดิ มันก็จะมาเหลาขาเห็ด เห็นไหม สวยๆ ก็โชคดีไปเนาะ ไม่ต้องขึ้นไปบน ไม่ต้องเข้าป่านะคะ ป้าแมงก็มี ที่สวนนะคะ ให้ได้เก็บกินค่ะ เห็ดปลวกที่สวนนาของป้าแมงเองนะคะ เดี๋ยวป้าแมงจะขออนุญาตเอ่อ เอ่อเหลาขาเห็ดก่อนนะคะ ทำความสะอาดค่ะ เหลาขาเห็ด โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ รีวิวสั้นๆ เอ่อ เอ่อ เห็ดปลวกนานะคะ ก็เก็บได้หลายแล้วนะคะ ปีนี้เห็ด เกิดเยอะมาก เก็บเรื่อยๆค่ะ เก็บแทบทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าแมงจะเหลาขาเห็ดนะคะ เห็ดที่ป้าแมงบอกว่าจะทำความสะอาดเซาะขาเหลาขานะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าแมงจะนำไปแช่น้ำเกลือเจือจางนะคะ แช่น้ำเกลือเจือจาง แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็นำเห็ดนะคะ ที่แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ลงไป ลวกน้ำร้อนนะคะ เพื่อให้สิ่งปนเปื้อนนะคะ อาจจะยังหลงเหลืออยู่นะคะ หลุดออกไปค่ะ ให้หมดค่ะ ก่อนนำไป แกงหรือไปผัด แล้วก็ประกอบอาหารนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ